เดี๋ยวเราทยอยไล่กันไปทีละพรรควันนี้ขอเริ่มที่เพื่อไทยก่อนนะคะนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ที่กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเดินทางมาให้กำลังใจกันล้นลานคนเมืองนะคะและถือเป็นการจัดเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งแรกของพรรคในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยแคนดิเดตนายกของพรรคทั้ง3คนก็มากันพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารอดีตนายกนะคะในฐานะหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็มาให้กำลังใจในเวทีปราศัยครั้งนี้ด้วยโบกไม้โบกมือยิ้มแย้มรับกุหลาบจากแฟนคลับนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะจะสังเกตได้ว่าน้ำเสียงของคุณเชนยศชนันในการขึ้นปราศัยมีความเคร่งขรึมมีความดุดันกว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมาอาจารย์เชนพูดบนเวทีบอกว่าจะสานต่อสิ่งที่พรรคไทยรักไทยทำมานะคะนั่นคือการประกาศสงครามยากจนทุกรูปแบบถ้าได้เป็นรัฐบาลคนไทยต้องไร้จนนโยบายที่ว่าก็คือจะเติมเงินให้ประชาชนที่มีรายได้ต่ำมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานจัดว่าเป็นคนยากจนซึ่งในประเทศไทยมีประมาณ 3,400,000 คนถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะเติมเงินให้เดือนละ 3,000 บาทเลยหรือประมาณ 36,000 บาทต่อปีค่ะอาจารย์เชนยศชนันยืนยันถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะคะพรรคเนี่ยมีทั้งคนที่มีประสบการณ์มีทั้งคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานและวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้คือวันแห่งความหวังที่จะเปลี่ยนประเทศไทยยกเครื่องประเทศไทยไปตลอดกาลนะคะแล้วก็สโลแกนค่ะยกเครื่องเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้เลือกทั้งคนทั้งพรรคค่ะ
ผมขออนุญาตสานต่อสิ่งที่พรรคไทยรักไทยเคยทำมา คือทำสงครามกับความยากจนในทุกรูปแบบครับ หากเราได้เข้าไปเราประกาศทันทีคนไทยต้องไร้จนครับ คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดในสายตาของประชาชนด้วยหัวใจความรักประชาชนครับ ไม่มีสิ่งอื่นใดแอบแฝงครับพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้เลือกทั้งคนทั้งพรรคครับขอบคุณครับ
นี่หลายคนบอกพลิกบทอาจารย์เชนเหมือนกันนะที่ปกติเนี่ยคือนักวิชาการที่ผ่านมาแกปราศัยเนี่ยแกก็ยังมีความเป็นอาจารย์มีความนุ่มๆเป็นบุคลิกเฉพาะตัวแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
เลือดมันเข้มข้นเลือดเพื่อไทยขึ้นเวทีเมื่อวานนี้อาจารย์เชนแบบว่าดุดันมาก
เมื่อกี้นี่ถึงขนาดแผดเสียงเสียงแหบเลยนะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะใช่ไหมมาเวทีดีเบตก็ไม่ได้ใช้เสียงโทนนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเห็นดีกรีของความเข้มข้นของการหาเสียงในแต่ละพรรคด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
มีบางคนอาจจะแซวเหมือนกันบอกรอบที่แล้วเนี่ยคุณเศรษฐาเติมเงินหมื่นไง
อืม
รอบนี้เอาแบบพอเป็นไปได้หรือเปล่าจะอยู่ที่ 3,000 บาทต่อเดือนนะคะแต่นี้ให้ต่อเดือน 10,000ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นการแบบหมุนครั้งเดียวถูกไหมเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเหมือนจะเยอะกว่ารวมทั้งปีเนี่ย
ครับ อืม
36,000 บาททีนี้เพื่อไทยเขาบอกว่าเขาสานต่อนะคะโครงการคนละครึ่งพรรคมองว่านโยบายนี้เนี่ยจะช่วยคนไทยได้จริงๆแต่วันนี้นักท่องเที่ยวหลายคนเนี่ยหดหายไปร้านค้าเงียบเหงาเพราะฉะนั้นจะยกระดับเรื่องของคนละครึ่ง จากที่เดิมเนี่ยประชาชนจ่าย50แล้วรัฐจะช่วย50ใช่ไหมคะอันนี้จริงๆมันไม่ครึ่งนะ
ครับ
รัฐนี่จะช่วย70ไปเลยแล้วที่เหลือเนี่ยประชาชนจ่ายแค่30เท่านั้น
อันนี้ถือว่าบลัฟ
อันนี้เรียกว่าคนละครึ่งบลัฟเหรอของเขาคนละครึ่ง
ใช่ไหม
plus นะภูมิใจไทย
คนละครึ่ง plus ก็ยัง 50-50 ถูกไหมฮะพรรคประชาชนบอกคนละครึ่งต่อหวยใบเสร็จ
ค่ะ
เพื่อไทยบลัฟเลยบอกงั้นฉันจ่าย70ประชาชนออก30พอ จะมีพรรคไหนให้มากกว่านี้ไหมฮะ
ไม่แน่ค่ะเพราะยังมีเวลาที่จะหาเสียงอยู่
ใช่ไหมคนก็ฮือฮาแต่ว่าจะทำได้ไหมก็เดี๋ยวรอพิสูจน์กันนะครับคุณผู้ชมเอาว่าอาจารย์เชนเดือดแล้วอีกคนนึงเมื่อวานเดือดไม่แพ้กันนะครับคือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นกล่าวปราศัยพาดพิงถึงคุณอนุทินนะฮะบอกว่าอยากจะฝากไปถึงคนคนหนึ่งที่อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลณเวลานี้
ค่ะ
หนิมฝากถึงหนูหน่อย ที่หนูบอกว่าพูดแล้วทำเนี่ยแต่ที่ทำมาไม่ตรงกับที่พูดสักอย่างหนูบอกจะแก้รัฐธรรมนูญแต่หนูก็ล้มกระดานจนการแก้เนี่ยล้มเหลวหนูบอกจะไม่แทรกแซงคดีแต่คดีหัวสวคดีเขากระโดงไม่คืบหน้าหนูบอกไม่กลัวการตรวจสอบแต่หนูยุบสภาหนีแล้วช็อตเด็ดฮะ คุณหนิมจุลพันธ์บอกว่าหนูอย่าโกหกประชาชนแค่หนูโกหกพรรคประชาชนก็แย่แล้วโอ้โหกองเชียร์เพื่อไทยก็เฮ้ นะฮะแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าตอนนี้หมดเวลาของหนูแล้วดูเดือดมากนะฮะหนิมฝากถึงหนูเพราะฉะนั้นไปดูหนูกันหน่อยเมื่อวานนี้ครับพรรคภูมิใจไทยครับนำโดยหนูฮะนี่นายกหนูคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคครับและแคนดิเดตนายกนะครับลงพื้นที่ชุมชนบึงพระราม
ค่ะ
9ที่ห้วยขวางหาเสียงเมื่อวานนี้สร้างสีสันนะฮะไม่ใช่เดินอย่างเดียวแต่ดูฮะ สวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปหาชาวบ้านและมีคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์
แต่คุณอนุทินลืมเสียบหมวกกันน็อกเปล่า
คือบางคนแซว
มันครับเหรอคะ
มัน <laughs> เขาบอกว่า
มันครับ อ่ะเข้าใจ
หมวกกับหัวมันไม่พอดีกัน หมวกอาจจะเล็กไปนิดนึง
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เลยติดอยู่แค่นี้
เลยติดนิดหนึ่งจริงๆคืออยากจะ
อยากจะติด
พลาดแหละ
แต่มันไปไม่ถึงอะไรอย่างนี้
อ๋อเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศหาเสียงฮะ
แล้วเดี๋ยว ตอนนี้นายกมาเองนะครับท่านนายกจอดรอนะครับทีมงานข้างหลังนี่วิ่งตามท่านนายกจอดรอทีมงานข้างหลังนี่วิ่งตามนะครับในขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านทีมชาวเรือคูณนะครับก็ วิ่งมอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อที่จะไปพบพี่น้องนะครับที่
แล้วเอ็นดูอะไรน้องๆนักข่าวของเราท่านี้คือ
ฮะ
คุณอนุทินแกขี่มอเตอร์ไซค์ไงแต่ภาพมันก็ต้องถ่ายถูกไหมอ่ะข่าวมันก็ต้องมีก็ต้องวิ่งตามมาทีนี้
ก็ต้องวิ่งตามนักข่าวไม่มีมอเตอร์ไซค์ไงฮะ
แต่คุณอนุทินแกรู้แกก็ขี่ช้าๆ
ช้าช้าช้าอาจจะมีบางช่วงที่ผมเห็นแกล้งนักข่าว แกล้งบิดแกล้งบิดก็มี
นี่โอ้ย
นี่เห็นไหมแกล้งบิดแกล้งบิด
อันนี้นี่
เอาเป็นสีสันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งในเวทีหาเสียงเมื่อวานนี้เนี่ยคุณอนุทินก็ประกาศนะครับว่าภูมิใจไทยมีความพร้อมครบทุกมิติมีทีมบริหารมือโปรทั้งคุณเอกนิติดูแลการคลังคุณสุปจีดูแลเศรษฐกิจ คุณศรีศักดิ์ดูแลต่างประเทศและคุณอนุทินพูดถึงผลงานตอนที่เป็นนายก3เดือนอย่างนโยบายคนละครึ่ง plus ว่าประชาชนเนี่ยพึงพอใจมากที่สุดนะครับพร้อมกับประกาศว่าหากได้กลับมาเป็นรัฐบาลอีก จะทำคนละครึ่ง plus เฟส2และเฟสต่อๆไปตามเสียงเรียกร้องของชาวบ้านยึดประกาศสิทธิ์ของประชาชนเป็นลำดับแรกภายใต้สโลแกนพูดแล้วทำ plus และบอกด้วยว่าวันนี้ไม่ได้มาอ้อนนะแต่มากราบขอความเมตตาเลือกพรรคภูมิใจไทยครับ
คนละครึ่ง plus พ่อแม่พี่น้องพอใจไหมครับ มันก็จะต้องมาทันทีถ้าพ่อแม่พี่น้องให้เราเข้าไปกลับไปทำงานท้อไหม นิดนึง แต่ตอนนี้ ไม่ท้อแล้ว เป็นนายกแล้วท้อไม่ได้ ขอโอกาสหลัง8 กุมภาพันธ์นี้ขอโอกาสให้พวกเราได้กลับไปทำงานแต่เที่ยวหน้า ถ้าเป็นรัฐบาลต้องเป็นเสียงข้างมากเท่านั้น
อ่ะนี่คือบรรยากาศของภูมิใจไทยนะคะไปดูประชาธิปัตย์กันหน่อยเมื่อวานคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำทีมหาเสียงเยาวราชนะคะได้รับการต้อนรับจากพ่อค้าแม่ค้าอย่างดีแล้วโอ้โหมาพูดคุยมาทักทายถ่ายรูปกันคึกคักมากคุณอภิสิทธิ์เนี่ยบอกเลยพื้นที่กรุงเทพถือเป็นพื้นที่เป้าหมายของพรรคที่หวังจะได้ทุกเขตเลยนะเพราะเป็นที่ที่เคยสนับสนุนพรรคมาก่อนนะคะแม้การเลือกตั้ง2ครั้งล่าสุดจะพลาดไปแต่ครั้งนี้ผู้สมัครของพรรคส่วนใหญ่เป็นคนใหม่มีประสบการณ์นะคะเชื่อมั่นว่าคนกรุงเทพจะให้โอกาสนะคะนโยบายพรรคที่เชื่อว่าจะตอบโจทย์คนกรุงเทพนะคะมีทั้งนโยบายที่คิดมาเพื่อมนุษย์เงินเดือนคือเรื่องการลดภาษีจากเดิมคนที่เงินเดือน
ครับ
20,000 ขึ้นไปต้องเสียภาษีแต่นโยบายของประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะลดเพดานลง
ที่เราอาจจะปรับเวลาไม่ได้ก็คือกรณีต้องไปออกรายการดีเบตตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับนอกจากนั้นเราก็พยายามที่จะจัดสรรเวลาให้เหมาะสม
เงินเดือนไม่ถึง 40,000 ไม่ต้องเสียภาษีอีกนโยบายที่คิดมาเพื่อคนสูงวัยมีบ้านแต่ไม่มีรายได้สามารถเอาบ้านไปเป็นสินทรัพย์เปลี่ยนเป็นเงินเลี้ยงชีพได้และยังมีนโยบายแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น PM
ในแง่ของการเดินทางไปปราศัยต่างจังหวัด นะครับส่วนระยะเวลาที่เหลือก็ สอดแทรกตรงไหนได้ก็
2.5น้ำท่วมแผนขุดแม่น้ำสายที่
สามารถมาเดินในกรุงเทพมหานครได้อยู่แล้วแล้วก็กรุงเทพก็จะมีการจัดปราศัยใหญ่
2 ระบายน้ำลงทะเลถาวรแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากอยากขอโอกาสจากประชาชนเทคะแนนเสียงโหวตให้ทะลุ
2 ครั้งนะครับวันอาทิตย์นี้ที่วันที่ 11 แล้วก็วันที่ 6 นะครับซึ่งสถานที่
10 ล้านเสียงไปเลยเอาให้พรรคชนะทั้ง
คือ ฟอรัมอยู่ที่วันแบงคอกอยู่ที่วันแบงคอกนะครับ
33 เขตของกรุงเทพมหานครค่ะ
ภาษีที่จะมีการลด คือ 40,000 บาทแรกไม่ต้องเสียภาษีจากเดิมที่ประมาณ 20,000 กว่าบาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องค่าไฟทั้งเรื่องค่าเดินทางรถไฟฟ้ารถเมล์รวมไปถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม กรุงเทพเนี่ยผมถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่า ก็เป็น พื้นที่ที่เคยสนับสนุนเรามามากพอสมควรในหลายสมัย ก็ด้วยความเชื่อมั่นนะครับว่าคนกรุงเทพจะให้โอกาสเขาครับ
ทีนี้ถ้าพูดแบบนี้ร้อนถึงพรรคประชาชนเหมือนกันเพราะเขาคือเจ้าของพื้นที่เดิมที่กวาดไป32จากทั้งหมด 33 เขตในกรุงเทพนะคะเมื่อวานดิฉันเจอกับคุณเท้ง
ครับ อืม ครับ
ณัฐพงษ์ด้วยสัมภาษณ์พิเศษกันเนี่ยคุณเท้งก็ยอมรับนะคะว่า จริงๆเนี่ยหลายพื้นที่รู้ว่าเจ้าถิ่นเก่าจะกลับมาทวงแต่พรรคประชาชนเขาประกาศยังไงรู้ไหม
ครับ
เขาไม่ห่วงนะสสเขตเขามั่นใจเพราะสสเขาทำงานนะคะแต่ว่ายังยอมรับว่าหนักใจกับบัญชีรายชื่อที่ต้องสู้กันหนักเหมือนกันนะคะแล้วก็หลายๆนโยบายที่เป็นนโยบายเศรษฐกิจปากท้องอย่างหวยใบเสร็จให้สัมภาษณ์คุณสุทธิชัยหยุ่น
อืม ครับ อืม ครับ
ทำได้เลย100 วันแรกนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันเด็กเนี่ยวันนี้พรรคประชาชนเปิดนโยบายเยอะมากที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิสวัสดิการเกี่ยวกับเด็กและครอบครัวด้วยนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากพรรคการเมืองต่างๆในช่วงนี้นะคะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ